โอ้มีด
สวัสดีครับ ศักดาระเบิดแหลกวันนี้ วันนี้ก็มีเพื่อนที่ อยู่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ได้ส่งมะม่วงยักษ์มันครับ ลูกใหญ่มากนะครับโอ้ลูกหนึ่งก็ประมาณกิโลกิโลกว่านะครับ ส่งมาให้ส่งมาให้ทานนะครับโอ้ ก็เพื่อนเขามีสวนมะม่วงนะครับ ปลูกเองครับผม อ่า นี่ครับเราก็จะมาปอก ชิมดูนะครับ ว่ารสชาติ จะอร่อยสมชื่อผลไม้เมืองหนาวอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่หรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้จะเข้าหน้าฝนนะครับ ก็เข้าหน้าฝนแล้วครับมิถุนาก็เป็นฤดูกาลมะม่วงนะครับตอนนี้ก็ทางเหนือทางเหนือก็จะมีมะม่วงมีลิ้นจี่ ออกเยอะนะครับช่วงนี้ก็ พ่อค้าแม่ค้าก็
ชิมกันเด้อ
จะ ค้าขายผลไม้กันตามฤดูกาลนะครับ
แซ่บบ่
อลองชิมดูครับโอ้โหเป็นไง
อืม
ไหนไหนไหนดูดู ดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อ
อร่อย หวานอ่ะ
หวานไหม
อืมหวาน
โอ้แสดงว่านี่มันใกล้จะสุกแล้วนะครับแต่ กรอบกรอบไหมกรอบไหม
อันนี้มันฉีหวานหวานกรอบกรอบกรอบหวานหวานกรอบกรอบ
อืม อ่า
อร่อย
อ่านี่นะครับผลไม้
อืม
มะม่วงยักษ์มันนะครับ โอ้โหลูกหนึ่งก็
เกือบโล
เป็นกิโลนะครับเนี่ย ก็ประมาณกิโลอ่ากิโลนิดกิโลกว่านิดๆนะ
อืม
นี่ครับโอ้โห
อืม
อ่าไหนบอกมาชิมหน่อย
อืม
อือหือ
หวาน
อือหือ
มันมันมันหวานหวาน
อือหื อ อือหือมันหวานนะครับอือหือ
อร่อย
ยังไม่สุกนะครับเนี่ยยังดิบอยู่อืม
มันดิบอันเนี้ย
เดี๋ยวก็มันมันหวานหวานนะครับ
เนี่ยเขากินดิบ
ไม่มีรสเปรี้ยวเลยนะครับ มะม่วงยักษ์มัน ครับผม สวัสดีครับ